เบิ่งพี่น้อง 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 เอา เอา เอาพี่น้อง
ดอก
พี่น้อง ตัวไหน
มาเก็บ
ตัวไหน เดี๋ยวบ่าวต้นสาดให้พี่น้องเบิ่งก่อน
สวัสดีจ้า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านครับผม มื้อนี้มาพ้อกันอยู่เทิงดอยสูงๆ เนาะ สาวจันแรมเนาะ
จ้า
พอในพ้อกันในวันที่ มื้อนี้วันที่หยังนะบุ
11
11 แล้วบ่ 11 พี่น้อง ขึ้นคู่มื้อหลาย จำจนบ่ได้เนาะ
อยู่อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยาคือเก่าเลยจ้า
ครับผม 11 กันยาเนาะ สาวจันแรม
ขึ้นมาก็มาเซาเมื่อยอะพี่น้อง
ครับผม เซาเมื่อยมาพ้อแล้ว จักดอกละสาวจันแรมที่พ้อไป
เป็นสามสี่ดอกบ่สามดอกเนี่ย
ครับผมเอ้า
พี่น้อง
ทื่นเลยสาวจันแรมบัดทีนี้
มื้อนี้ก็ขออภัยหลายๆ ด้วยจ้ะ
ครับ มื้อนี้สาวจันแรม โอ้ บ่แม่น
มีดเหี่ยกลาง
บ่าวต้นเฮ็ดมีดเหี่ยพี่น้อง เหน็บมานำกัน เหลือดวงใหญ่พี่น้อง
ขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ
อภัยนำเด้อพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง มีสามดอกเนาะ สาวจันแรมเนาะหมู่นี่
ปาดยากๆ แน่เนาะ มีดเป็นไง มันหล่นหายอันอยู่กลางทางเนาะ
เนี่ยจะยามใดบุ ใครตัวยังมีมีดให้เก็บอยู่พี่น้อง
บังเห็ดบ่ <laughs> บังใหญ่หลาย
นี่สาวจันแรมดอกหนึ่ง เอ้า นั่นตีพร้อม
เอาไว้หั่นล่ะ เป็นกระดุมอยู่
กระดุม กระดุมใหญ่เด้สาวจันแรม <laughs> นี่พี่น้อง โอ้ นี่ได้บ่ล่ะสาวจันแรม
ได้อยู่ นั่งซองอยู่หั่น
บ่
เพิ่นบ่นี่เบิ่ง
นี่ เสียงปาดขวักอยู่พี่น้อง ผมอยู่ มีดก็ได้
งามค่ะ งามเนี่ยค่ะพี่น้อง
นี่ปาด สีก็สดเนาะ สาวจันแรม
จ้ะ
นี่พี่ หนักมือดีบ่สาวจันแรม มันนี่ใส่อันนี้เนาะ
บ่คล่องนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> อุตส่าห์ใส่เอาซิเกิลนะพี่น้อง มือเดียว
หมดงามเด้อสาวจันแรม เคาะ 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 เคาะอีก หมดงามเนาะ แย่งหมด ได้บ่ล่ะสาวจันแรมดอกนี่ สภาพ
ไหน ขาว
ก็ใส่ได้อยู่พี่น้อง สาวจันแรมดอกนี่ ดอกนี้เป็นหักหักเลยครับพี่น้อง หักกว่า ได้อยู่เนาะ
หักนิดนึงค่ะ สีซ้ำซ้ำ สีแดงซ้ำเลยเนาะว่าต้น
แดงซ้ำ ได้บ่ โอ้
ได้อยู่พี่น้อง
งามอยู่พี่น้อง
เดี๋ยว อีกหนึ่งบาน
เอ้า คนนี่
คนดกไว้แล้ว
คนดกไว้ ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ นี่เหลือจี ดกไว้ คนมาก่อนนี่เนาะ สาวจันแรมก็ได้ นี่ เหลือจีพี่น้อง คนบ่เห็น
เนี่ย
หนึ่งดอก
หนึ่งบาน แม่
โอ้ย เบิ่งพี่น้อง เห็ดยักษ์
ส่ำจานเขานี่เนาะ
อ๋อ ดูพี่น้อง เอามาเทียบใส่หน้าสาวจันแรม เบิ่งนะ สิบ่ส่ำกันบ่สาวจันแรม
ยังขาวๆ อยู่พี่น้อง
ป๊าดโธ่ ใส่กะต่าเบิ่งกันนะสาวจันแรม
ตำอิ่มเลยจ้ะนี่
โอ้ย อิ่มเบิดบ้านเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ <laughs> เครื่องตาเลยสาวจันแรม
มีหม่องให้ใส่ดอกอื่น
ดอกเดียว <laughs> จูมเพิ่นคือสิใหญ่คักเนาะสาวจันแรมเนาะ
โอ้
เอาบ่สาวจันแรม เป็นจังได๋ เอาอยู่บ่
คือเป็นสีสีซีด
เอาอยู่บ่ ฮะ อดใจบ่ได้วะ เอาก็จะพากันนะสาวจันแรม โอ้ย เอาพี่น้อง แย่ว่าสิย่างไกลเด้อพี่น้อง อดบ่ได้อีหลี
ว่าเพิ่นอ่อนอยู่
โอ้ย จังซั่นเดียวเห็นซีดๆ อะ
สีเพิ่นซีดคือพี่น้อง
สาวจันแรมกำลังสิพากันย่างหนีเด้อพี่น้อง
อ่อนๆ อยู่นะ
เพิ่นดอกใหญ่ดอกซีดเพิ่นสิว่าเฒ่าเลยสาวจันแรม
เฒ่า
อีกนี่ จักสิได้บ่ได้พี่น้อง โอ้ย ยังขาวๆ อยู่เด้อพี่น้อง เห็ดระโงกพี่น้อง เอาเป็นหนึ่ง เอาเป็นหนึ่งเด้อพี่น้อง นี่ นี่ ถาม อันนี้บ่ได้ โอ้ นี่ จีน้อยพี่น้อง จี นี่ น้อยคักน้อยเนี่ย จีมันก็ได้ นี่
จุ่ม
มาอีก มาอีกสอง
ตึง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 
เบิ่งพี่น้อง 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 เอา เอา เอาพี่น้อง เบิ่ง ไป ไป เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว เก็บก่อนเก็บก่อน
เก็บได้
เอามีดมา
เอา ดึงออกบ่ได้ ไปแล้ว
นี่นาง สิพาไปเบิ่ง
ไปพี่น้อง ลุยเลยพี่น้อง เบิ่ง เห็ดเอียงมาคักแท้ เบิ่งเด้อพี่น้อง ผู้ใด
อุ้ย ขอโทษ
ฮะ
นี่ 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 นี่
โอ้ย
จุ่มจุ่ม
บ่าวต้นกำลังสิพาพี่น้องไปเบิ่งเห็ด
เนี่ย
บานใหญ่พี่น้องป้าดตัว
ว้าย
บ่หล่นตามื้อนี้ก็บ่ได้หล่นหม่องไหนเลยพี่น้องมื้อนี้
โอ้
พุ่นไหม พุ่นเห็นบ่พุ่น
เห็นยังมาดอกใหญ่เนาะ
ป้าดพุ่นไหมพี่น้อง แดงจึ้งครึ่งนะสาวจินแลมเอาเก็บเก็บ
นี่
โอ้ยพี่น้อง อีพ่อล่ะ ป้า
ไม่พอแล้ว
ด
ปาดโอ้
โอ้ยบอกงามพี่น้อง
พี่น้อง
ไปพี่น้อง
พอละ
ไปพี่น้องไปเบิ่ง เขาจะเล่นไม่ได้ฟ้อนใส่บ่
ฟอดแล้ว
ฟ้อนนี่
รับฟอนผู้เดียวมาหันนี่
โอ้ย
อยากอายพี่น้องเนาะ
พี่น้องเบิ่งไปที่นี่ เบิ่งหมู่ต่อไปพี่น้องสาวจันแรมก็จะได้ฟ้อนย่างอีกแล้วล่ะ
ก็สิฟ้อนย่างย้อนแงะแงะพูดอยู่ไปเที่ยวพุ่นละค่ะ
ไปสาวจันแรม <laughs> เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พุ่นไหม
เด้อพี่น้อง
พุ่นเบิ่งพี่น้อง ป๊าดตัวพุ่นไหม
มาเก็บจูบก่อนบาตัว
พุ่นไหมเดี๋ยวบาต้นศาสตร์ให้พี่น้องเบิ่งก่อน เห็ดเขาไข่เพิ่นก็อยู่พุ่นแล้วพี่น้องพุ่น
พูดแต่ดอกยังไง
เห็ดเขาไข่ก็ดอกใหญ่พี่น้อง เดินนี่คือสิพันใหญ่หรอพี่น้องเห็ดอีหยังก็ใหญ่เนาะสาวจันแรม
จ้า เป็นพันใหญ่เนาะ
ตัวพี่น้อง พุ่นไหม อุ้ยสั่นบ่ สั่น
สั่นอยู่นะมีด
<laughs> มือสาวจันแรมจนสั่นแล้วพี่น้องนะมีด โอ้ย
เอาไปไว้กันเนาะ พาพี่น้องมุนไกลๆนี่ตลอดนี้นะคะ
พุ่นพี่น้องเบิ่ง นี่ หกดอกมองนี่ไหมพี่น้องป๊าดใหญ่เลยเอาเลย
เอาใดก่อนเอารุ่นก่อนเอานี้ก่อนนะ
เอาเลยสาวจันแรม
เนาะ
เอา สาวจันแรม
โอ้ยบาทนี่ไหม
โอ้ยให้ญ่ครับ
โอ ย จุๆมาอีกแล้วเด้อพี่น้อง มาเก็บอากาศกันเด้อบ้าตัว
โอ้ยเอามาพี่เลยเอาตะกร้าพี่เลยสาวจันแรม นี่พี่น้องป๊าดเถอะ โอ้ย
เห็นยังวะ
ทั้งเหลี่ยมแม่เหลี่ยมป๊าดเถอะ
นี่จุ่มหนึ่งเด้อบ้าตัวเนี่ย โอ้ย
เหลี่ยมมาบมาบอยู่ฝนตก
งามคักงามเนี่ย
ฝนตกใต้เพิ่น
หวานสิบ่ได้ฟ้อนในมือนี่
ป๊าดเถอะ เฮ็ดคูโลอยู่ โอ้พี่น้อง หมู่เดียวล้นตา ดอกใดกับปาด
นะ กับปาดแล้วเนาะ
<laughs> ดอกใดกับปาดปาดเลยพี่น้องงามอีหลีเนาะสาวจินแรมเนาะ
เอาขาเพิ่นเป็นหยังล่ะนี่
ขาขึ้น โอ้ทำผับเต็ง
โอ้ขาเพิ่นพับ
ได้เบิดคู่ดอกเลยพี่น้อง
ได้เบิดสุดอกจ้ะ
ครับผม
ไปเดี๋ยวไปเก็บเห็ดเขาไข่ต่อเนาะ
พี่น้อง โอ้ตัวสีเลย
<laughs> ปาดเอาอีกแล้ว
<laughs> โอ้ยเห็นย่ำใดกับปาดพี่น้อง
โอ้ยเจ้าเป็นปูเจ้าเป็นปาดดอกว่าท่าน
มาปาดน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องมึงเห็นเขาไข่กับดอกซ้ำเงียงพี่น้อง พูดอะ สองดอกใหญ่
เอาสีแดงแล้วมาสีขาวบ้างค่ะพี่น้อง
ครับสีขาวจนเหลื่อมตาพี่น้องเอ้ย
ป๊าด อันนี้ก็ป่นจนอิ่ม
เนาะ สองดอกนี่ป่นอิ่มเลยพี่น้อง ปิ้งตำจะหอมก็ต้มเนาะ สาวจันแรมเนาะ
จ้า
กลิ่นตัวเพิ่นจะสิหอม หอมกรุ่นจากเตา เจ้าว่า
เกือบ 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 เกือบ
นี่พี่น้องอีกดอกหนึ่ง สาวจันแรมเพิ่นอยู่ฝั่งพุ้น บ่าวต้นย่างมาแม่พี่น้อง สั้นเดียวกัน ป๊าด ตัว
จักดอกบ่าวต้น
สามดอก ทางพุ้นอีกสอง สาวจันแรม บ่าวต้นไปส่องดูแล้ว
ไปส่องเบิ่งแล้วแม่นบ่
พี่น้อง สองดอก สาวจันแรมมาแม่เร็วๆ
ข้าว ทาแน่ โอ้
เร็วๆ เร็วๆ
อีกหนึ่งดอก
มีดใหญ่เริ่มเทิ่ม อีกหนึ่งดอกพี่น้อง
มันมีจูบมาบ่าวต้น
ก็เห็นด้วยสาวจันแรม
แต่ว่าบานก็บานงามเนาะ
ดอกงาม
บานใหม่
แมงเจาะ
แมงเจาะขาเพิ่น หนึ่งจุ่ม โอ้ จุ่มงามนะบ่าวต้นเนาะ
โอเคดี หนาตึ๊บพี่น้อง
หนาตึ๊บ
โอ้ย ขีดหนึ่งเลย เจ้าจะเห็นบ่ บอกมาขีด โอ้ย สาวจันแรม
อย่าตัวบ่ได้กิน
ดึงหลุดช็อต นะ พี่น้อง โอ้ย สาวจันแรม
ป๊าด
เอ้า มันอยู่ตื้นคักขามัน
นี่
ดอกนี้เนาะ สาวจันแรมเนาะ
นี่ค่ะ
มื้อนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลยพี่น้อง พูดนะ อุ้ย เอาแล้วพี่น้อง เจออีกแล้ว
จุ่ม
จุ่มงามเนาะ สาวจันแรม พี่น้อง บานก็แข็งๆ เด้อพี่น้อง ดอกแข็งๆ เด้อพี่น้องนะ
แข็งๆ เลย
ครับผม อย่างแข็ง โอ้ย พุ่นพุ่น สาวจันแรม
บาน บาน
แดงจึ่งครึ่ง
บาน
ป๊าด มีจักบานสาวจันแรม
ได้บาน แต่ว่าบานนี้บ่ได้สิพี่น้อง
สามบาน สี่บานพุ่นพี่น้อง บานนี้
บานนี้ได้บ่ ได้อยู่จ้ะ
สาวจันแรมเก็บแล้ว ฟ้าวครับ
ฟ้าวแน่
มันไม่เก่งเลยบ่สาวจันแรม ตะบาน
เอ้า
มันก็เห็นจูมอยู่
แล้ว
โอ้ย แดงจึ่งครึ่งพี่น้อง ดอก
หนึ่งดอก หนึ่งจุ่ม อีกหนึ่งจุ่มพี่น้อง
หนึ่งจี เอ้ย จีคือจุ่ม
จี จุ่ม โอ้ย จะจีจะจุ่มแล้วบ่าวต้น เอา
ลมปอง
เอา เนาะ งามแท้บ่าวต้น
สองจี
โอ้โห
งามพี่น้อง
อ๋อ ดอกนี้นะเนาะ
แข็งกี่ดีเลยสาวจันแรม
นั่งอยู่
พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศก่อนสิกลับบ้านพี่น้อง มื้อนี้ก็มานำกันสองช่องพี่น้อง มานำกับพี่หนุ่มอีสานบ้านเฮาคือเก่าพี่น้อง
มื้อนี้ก็มานำกันคือเก่าล่ะพี่น้อง
ครับ
แม่นครับ มานำกันทุกมื้อ
มานำกันทุกวัน หมานทุกวันเนาะพี่หนุ่ม
แม่น
ครับผม
พอได้ป่นได้แจ่ว
ครับ มื้อนี้ก็ โอ้ เบิ่งพี่น้อง
แต่ละจุ่มเนาะ
อันนี้ก็จุ่มละแก้วคนเด้อพี่น้องนี่
จุ่มละแก้ว
จุ่มละ จุ่มละหม้อ
นี่แหละ ครับผม สามจุ่ม
ตัวของ
เว้ย
เว้ย เบิ่งได้พี่น้อง
ใหญ่อีหลีเด้อพี่น้อง
ใหญ่
ตัวผมเนี่ย
ใหญ่กว่าคนเก็บ
ถ้ามันไปคนไปของนี่ล่มเลยเนาะพี่หนุ่มเนาะ
แม่น ปานตอใหม่
ครับผม อุ้ย ใหญ่ครับ ของพี่หนุ่มก็ได้เยอะเด้อพี่น้อง เบิ่งของบ่าวต้นกับสาวจันแรม สาวจันแรมเพิ่นก็เก็บเอาแต่ดอกจ้อยๆ น้อยๆ ล่ะพี่น้อง
เยอะ คือจังคนเก็บนี่แหละค่ะ
ใกล้กับคนเก็บเนาะ อันนั้นก็กระปุกลุกของแม่น้องขวัญพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้ก็หมานอยู่เนาะพี่หนุ่มเนาะ
แม่นครับหมานคือเก่าล่ะพี่น้องครับยามใดก็หมานคือเก่า
ครับผม หมาน ครับ
ก็พอได้เก็บอยู่ ครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็เริ่มห่างแล้วล่ะพี่น้อง เห็ด
ครับ เป็นสีห่างๆ บานๆ หลายเนาะพี่หนุ่มเนาะ มื้อนี้ก็ได้
คือมันจะเปลี่ยนเห็ดแนวใหม่บุ
ก็บ่แน่คือกันเด้อพี่น้อง ฝนเพิ่นก็ลงมาบางใด
เห็ดผึ้งออกเนาะ
ครับผม
อยากแกงเห็ดผึ้งแล้ว
ได้แกงเห็ดผึ้งแล้ว
เห็ดผึ้งก็แกงแซ่บ
แม่นเห็ดผึ้งเข้า
หวาน ครับผม
เห็ดผึ้งเข้า
ไปพี่น้อง บัดทีนี้ก็สิได้ล่ำลาพี่น้องกลับบ้านก่อนเด้อ
ครับ
ครับ ก็พ้นละ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาก่อนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ มื้อนี้ไปทางใดเด้อพี่น้องครับ
ครับผม ไปจอบไปชมนำกันเด้อ